สวัสดีครับ มาพบมาพ้อครับ ช่องบ่าวสะตึกครับ หนุ่มโรงงานครับ ครับหลังเลิกงานครับ มาหาเก็บผักครับผม ครับ เดี๋ยวผักกะเดา เดี๋ยวใส่เบิ้งนะครับ วันนี้ก็ได้ มาเลาะเก็บผักกะเดาครับ มาเบิ่งเยี่ยมเบิ่งทุ่งนานะครับ นี่ครับมามาเลาะเบิ่งทุ่งนาครับ แถวบ้านเขาครับ เขาเขางามบ่ ลูกเขาเกิดแล้วครับเขาเกี่ยวจนลูกเขาเกิดแล้วครับ ทุ่งนาอ้อมโอ้ยผุนครับผุนครับดวงอาทิตย์กำลังตกดินครับบรรยากาศดีครับ นี่ครับ ป่าอ้อมป่าอ้อมทุ่งนาครับ นี่ครับต้นผักกะเดาครับขึ้นเก็บว่าหั่น ยอดก็ดอกก็กำลังออกครับ มาเลาะเบิ่งหม่องหาอยู่หากินนะครับ เดี๋ยวพายางเลาะเบิ่งนะครับ โอ้น่า ซุมื้อใส่แต่รถเกี่ยวกันเนาะครับซุมื้อนี้ เฮ็ดนาสองมื้อเนาะสมัยซุมื้อนี้ครับ มื้อแรกก็หว่าน มื้อสองมาเกี่ยวจ้อย แล้วจ้อย ครับพายางเยี่ยมยามชมทุ่งนาเขาครับยามแลงครับหลังเลิกงานครับ เลิกงานมาก็จั่งซี้ครับหา อยู่หากินครับ บางเทื่อก็ขี่รถเลาะครับ เลาะเบิ่งหม้อง หาอยู่หากินครับ แล้วก็วันหยุดก็ พากัน มาเอาครับ คันพ้อหม้องใดมีปลาแหน่ก็พากันมา เอาครับ ครับ บรรยากาศแลงแลงครับ หญ้า ทางนี้ผักกะเดาบ่ทันงามเลยครับครับ เก็บได้ส่ำนี้แหละครับเนี่ย นี่ครับ นี่ กำลังปลงกำลังออกดอกครับแถวนี้ ครับนี่ก็มามาพ้อครับเก็บผักกะเดามาพ้อ พ้อหม้องใส่หนูครับผม ทางแล่น ทางมันกำลัง มันแล่นอยู่ครับมันอยู่อยู่ครับนี่ครับ เดี๋ยวมื้อหลังเอา เอากลับมาใส่ครับนี่ครับ นี่สิครับมาหาเก็บ ผักมาหาเลาะเบิ่งหม้อง ใส่นั่นใส่นี่นะครับ แต่เวลามาก็บ่ได้มาผู้เดียวจั่งซี้เดะครับมากับหมู่ครับ บ่กล้ามาผู้เดียวครับ <laughs> ถ้ามาเบิ่งจั่งซี้มาผู้เดียวอยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลงดวงอาทิตย์สิตกดินครับบรรยากาศดีครับแถวนี้ นะครับตอนนี้ก็ได้เวลา กลับแล้วครับกลับห้องแล้วครับ ได้พักแล้ว อันนี้กินแลงแล้วครับ บนเกี่ยวผัก นี่ครับขี่คันนี้มาแล้วครับครับรถคู่ใจครับ อยู่ด้วยกันมา โอ้สิบห้าปีสิบหกปีครับคันนี้ครับขี่มาครับ ครับบรรยากาศครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ ฝากกด ติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งนำนะครับ มื้อหลังสิมาพามาเบิ่งว่าสิพาไปทางใดนะครับหลังเลิกงานครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อครับ ลาไปด้วยคำว่า สุขใดไหนเล่าจะเท่าสุขเสาร์อาทิตย์สวัสดีครับ